เปิดมิติ แอทไทยแลนด์ กับ You Good Like Good นวัตกรรมแห่งชีวิตกับ concept car หนึ่งเดียวในโลก คุณเคยคิดอยากเรียนมวยไทยกันบ้างไหม วันนี้ You Good Like Good นวัตกรรมแห่งชีวิต โอ้โห ปล่อยหมัดรัวๆเลยพาทุกคนไปพบโอกาสใหม่ๆ ได้มีการแค่ฝึกฝน ยังเป็นเส้นทางที่สามารถสร้างอาชีพได้ อยากรู้มาฟังองค์ความรู้และแนวคิดท่านภูเบศรภักดีบดินทร์
ในนาม ของโรงเรียนมวยไทยลุมพินีประธานกรรมการที่ปรึกษานโยบายที่จะ
ครับ
รับประชาชน นะครับทั้ง เด็กผู้ใหญ่หรือสูงอายุ เข้ามาฝึกมวยไทยเป้าหมายของเรา หลักๆก็คือ
ครับ
เรามีแนวนโยบายที่จะส่งครูมวยเนี่ย ไปฝึก ที่ต่างประเทศนะครับเป็นครูมวยต่างประเทศทั้งประเทศจีนประเทศญี่ปุ่น และเอเชียยุโรปอเมริกาก็ฝาก
ครับ
ตรงนี้ให้เป็นโครงการซอฟต์พาวเวอร์
เป็นไงล่ะ แนวคิดที่ช่วยสังคม ศิลปะแม่ไม้มวยไทยสู่คนทั่วโลก อีกหนึ่ง vision พลตรีทวีศักดิ์จันทราสิน
กีฬามวยไทยเนี่ยให้เป็นมรดกของชาติอย่างแท้จริง
ครับ
จะต้องปลอดการพนันพอมาเป็นผู้บริหารโรงเรียนที่นี่แล้วก็เอาแนวคิดเนี่ย
อืม
มาคิดว่า ทำยังไงเราจะมาช่วยเหลือ กำลังพลในฐานะเป็นสถาบัน หนึ่งของกองทัพบกที่ว่ารับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องมวย
ครับ
อาจากนักมวยธรรมดาขึ้นมาเป็นผู้ช่วยครูหรือมาเป็นครู
อืม
มวยไทย
ครับ
นะออกไปแล้วก็ สามารถไปประกอบอาชีพช่วยครูมวยไทย หรือครูมวยไทยก็ตาม เอาแค่ภายในประเทศก็เยอะแยะมากเลยที่ต้องการครูมวยไทย
อืม
นะในส่วนของ ต่างประเทศไม่ต้องพูดถึงเลยเยอะมากกว่าเฮ้ยดีช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสพลทหารอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมาก อืมครับ นี่ไม่ใช่แค่โรงเรียนมวยไทย แต่เป็นศูนย์กลางการสร้างนักมวยและครูมวยไทย ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เรียนรู้และสืบทอดแม่ไม้มวยไทยพลเอกธันวาคม
มวยไทยเนี่ยสามารถที่จะเป็นมวยที่จะไปสอนระดับโลกได้ครับท่าน
จันทร์
โลกได้เราต้องคัดคนเก่งที่สุดของเรา
โอ
มาสอน้ นะแล้วก็เก่งนั้นก็คือ
ครับ
เก่งไม่ว่าจะเป็นการเก่งหมัดเก่งเท้าเก่งเข่าเก่งศอกคือต้องเก่งจริง
โอ้เก่งเฉพาะด้านเลยใช่ไหมครับ
เฉพาะด้านเลยการที่เรามีครูมวยทุกแบบเนี่ยทำให้คนไม่ใช่เก่งแค่หมัดแค่ซ้ายผ่านตลอดเตะผ่านตลอดต่อยผ่านตลอดอย่างนั้นไม่ใช่เขาสามารถเก่งได้ทุกอย่าง
ครับ อืม อ๋อเก่งทุกอย่าง
นะครับ รู้แต่ว่าจะทำเขาแต่ไม่รู้จักป้องกันตัวเพราะหมัดแรกก็คือหมัดการป้องกันตัวนะ
อ๋ออันนี้สำคัญมาก ครับท่าน
และสำคัญที่สุดนะแล้วก็การใช้เตะเรามีแต่ลุก
อืม
แต่เราไม่ค่อยรับ
ได้เคล็ดลับกันไปเลย หลายคนเริ่มต้นจากการเรียนที่นี่ แล้วสามารถนำความรู้ไปสอนทั่วโลก ไม่ใช่แค่ศิลปะป้องกันตัว แต่อาชีพที่สร้างรายได้แบบทวีคูณ มวยไทยกำลังเป็นที่ต้องการของคนทั่วโลก แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่แม่ไม้มวยไทย ไปไกลกว่าที่เคย โรงเรียนมวยไทยลุมพินี พร้อมสร้างครูมวยไทยให้ระบือไกลไปทั่วโลก และเป็นโอกาสอันดีที่ You Good Like Good นวัตกรรมแห่งชีวิตได้ร่วมเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษา ได้รับเกียรติจากท่านพลเอกเอี่ยม นี่คือศิลปะเชื่อมโลกให้เป็นหนึ่งเดียว มวยไทยไม่ใช่แค่การต่อสู้แต่คืออนาคตของคุณ มาร่วมสร้างตำนานไปด้วยกัน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางแบรนด์เป็นที่รู้จัก วันนี้เราจะพาไปดูการสร้างแบรนด์ให้น่าจดจำ มาดูตัวอย่างของแบรนด์ที่มาโฆษณากับเราที่ได้คือความสนุกและความแตกต่างผสมผสานกับมิติแห่งนวัตกรรมให้เกิดเป็นธุรกิจในรูปแบบใหม่ เราไม่ใช่แค่โฆษณา แต่เราสร้างเรื่องราวและประสบการณ์ใหม่ให้กับสินค้าของคุณ เกิดการอยากบอกต่อด้วยการคิดที่นอกกรอบและการตอกย้ำซ้ำๆเด่นความพิเศษของคุณ ใครก็ลอกเลียนแบบไม่ได้ ตอนนี้กับรายการ แอทไทยแลนด์ โปรโมทไลฟ์สดฟรี 1 ชั่วโมง พร้อมการสร้างเซลล์คลิปเพียง 5 ท่านเท่านั้นจะได้สิ่งพิเศษนี้ก่อนใคร มาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสำเร็จตามนี้เลย เปิดมิติใหม่ในการสร้างการรับรู้ พร้อมเป็นที่ปรึกษาสร้าง product ใหม่ๆ ที่เรียกว่า product hero และคิดค้นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนใน product ของคุณให้เกิดความแตกต่าง มีความเป็นเอกลักษณ์ที่ในโลกยุคใหม่ต้องการ การสร้าง content story เรื่องราวให้น่าสนใจ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะทำให้กับคุณกับรายการ แอทไทยแลนด์ ทางททบ 5